ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา ไขปริศนา เรื่องการคิด ได้การทำได้ เพราะสิ่งที่ จะต้องนำมาตักเตือนตัวเราเองกัน ก็เป็นเรื่อง สิ่งที่เป็นกุศล บ้างอกุศลกันบ้าง แต่เครื่องเตือนตัวเราก็เป็นเรื่อง สัมมาทิฏฐิ และมิจฉาทิฏฐิที่ เกิดขึ้นในใจ เกิดขึ้นในความคิดของเรา ก็จะต้องทำความหมาย ในคำว่าสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ ให้สบายใจเสียก่อน ถ้าหากว่าเรา การคิด นะไปในด้านมิจฉาทิฏฐินั้น ก็มีความ จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบ ว่าเส้นทางการใช้ชีวิตในกระแสโลก ถ้าเราใช้มิจฉาทิฏฐินั้น ก็อาจจะได้มาได้มี ได้เป็น แต่สิ่งที่จะส่งผลให้เราทั้งหลายที่เจริญหน้าที่ทางมิจฉาทิฏฐินั้น ก็จะต้องพบเจอสิ่งหนึ่งสิ่งใด ของชีวิต สู่บั้นปลายสู่ลูกสู่หลานกันบ้าง เท่าที่เราสังเกต ก็จะเป็นเรื่อง พบเจอแต่สิ่งที่เศร้าหมอง นะทำให้ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน นะ สามีภรรยา ก็ไม่เป็นที่ราบรื่น นะมีความ ทุกข์เศร้าหมองกันในบั้นปลาย ลูกหลานบริวาร ก็มีแต่เรื่องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยากัน เพื่อจะช่วงชิงสิ่งที่มีที่เป็นนั้น มาเป็นของตนสืบทอด แนวทางมิจฉาทิฏฐิ การตักเตือนอย่างนี้ ก็ไม่ได้หมายถึงตำหนิผู้หนึ่งผู้ใด แต่ก็เป็นครูบาอาจารย์ให้เราทั้งหลายได้ดู เป็นเยี่ยงอย่าง ว่าถ้าหากว่าเราจะเดินเส้นทางมิจฉาทิฏฐินั้น ก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ยากเดือดร้อนในบั้นปลาย นะสู่ลูกสู่หลาน แต่ถ้าหากว่าเราตั้งใจ นะที่จะเดินเส้นทางสัมมาทิฏฐินั้น ให้เราสังเกตดูนะ ก็จะเห็นว่า ก็มีการฝึกมีการอบรมมีการยับยั้ง มีการนำทางของชีวิต ในแนวทางของพระธรรมคำสอน นะก็ในเรื่องมีความละอายต่อบาป คำนึงถึงนะศีลสมาธิปัญญา และคำนึงระลึกตักเตือนตัวเราด้วยการฝึกสติ และก็มีความเพียรที่จะทำความเข้าใจในชีวิตของตน ชีวิตทั้งหลายย่อมเป็นเพื่อนทุกข์ นั่นหมายถึงการเป็น สัญลักษณ์ในการตักเตือนตัวเรา เพื่อจะให้ชีวิตของเรานั้นมุ่งหน้า สู่การสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การที่สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเราจะเห็นความสุขภายในในเบื้องต้น จะเกิดความกล้าหาญมั่นคงในชีวิตยิ่งขึ้น และเส้นทางเหล่านี้ <coughs> เมื่อเราเดินทางเส้นสัมมาทิฏฐิเหล่านี้ เราจะเห็นความเบิกบานเกิดขึ้นภายในครอบครัว ภายในตัวตนของเราด้วยความกล้าหาญ นะที่จะใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวังเป็นเบื้องต้น และไปสู่ความเป็นอิสระในท่ามกลางสู่บั้นปลายชีวิต ก็ทำให้ทายาทลูกหลานกัลยาณมิตรต่างๆมีสังคมที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย ช่วยกันเป็นหูเป็นตา แต่เราก็ต้องยอมรับในสังคมที่เป็นจริงนั้นก็จะมีทั้ง มิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ ปะปนอยู่ด้วยกัน นะแต่สิ่งที่เราจะต้องระลึก ในการเป็นผู้ตาม ในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้ปกครอง ก็จะต้อง นะ <coughs> สำรวจพฤติกรรมของตน ถ้าการที่เรานะ มี ผู้นำนะโดดเด่นไปในทาง มิจฉาหรือสัมมา เราก็ต้องมีการระลึกตักเตือนเหมือนกัน ว่าเราจะเดินทาง ดีหรือไม่ ถ้าหากว่าเราไม่มีการยั้งคิด มีความละอายต่อบาป นะเราก็คงจะเดินทางไปทาง นะอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากครอบครองโดยไม่ชอบ นะก็ทำให้เกิดความสำเร็จในกระแสเส้นทางมิจฉาทิฏฐิ แต่จะได้ความสำเร็จเหมือนกันนะ ในการที่เราจะไปสู่บั้นปลายชีวิต ก็จะเดียวดาย นะแน่นอนในเมื่อ นะการที่เราไม่ได้สร้างจิตสร้างใจ ให้เกิดกุศลเกิดบุญ เกิดสิ่งที่เป็น ความรักความสามัคคีกันแล้ว ก็แน่นอนเหมือนกันนะก็จะได้พบจุดจบอย่างความเป็นจริงอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราตั้งอกตั้งใจนะที่จะเลือกทางเดินสัมมาทิฏฐินั้น ถึงแม้ว่าเราจะต้องอยู่กับสิ่งที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ตาม แต่เราจะประคับประคองชีวิตด้วยความระมัดระวัง โดยใช้หลัก พระธรรมคำสอน นำมาอบรมตัวเองแยกแยะสิ่งที่เป็นหน้าที่ ของเราแยกแยะสิ่งที่มีประโยชน์ ในการที่เราทำหน้าที่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่ <coughs> การที่เราคิดเป็นทำเป็นนั่นหมายถึงเราต้องเลือกทางเดินของเรา นะถ้าหากว่าเราคิดปัจจุบัน เราจะเผลอตัวเผลอตนในเรื่อง นะมิจฉาทิฏฐิก็ไม่ได้ผิดอะไรเนื่องจาก ความรู้สึกเรียนรู้นะก็จะเห็นความทุกขเวทนา แต่ถ้าหากว่าเรามีความควบคุมตนเอง นะไม่ให้ไหลไปสู่ที่เบียดเบียนตนและคนอื่นนั้น เป็นเส้นทางแห่งสัมมาทิฏฐิ ก็จะเป็นไปด้วยความชอบ นะมีความรู้สึกเห็นใจเขาใจเรา นะทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีความรู้สึกใส่ใจ ทุกคนนั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมมีกรรมเป็นของตนเอง นะตามประสบการณ์ชีวิต เราก็ทุกข์ยากเดือดร้อน ต้องควบคุมตนเองระมัดระวัง ไม่ให้สู่ที่ ทำร้ายตนและคนอื่น ก็เป็นการตักเตือนนะทำให้จิตใจนั้น นะสู่บ้านท่ามกลางสู่บ้านปลายเนี่ยก็จะมี ความเข้มแข็งเพราะเชื่อมั่น ว่าตนนั้นทำการแก้ไขมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มเยาว์วัยมาสู่ท่ามกลางในการใช้ชีวิต อยู่ในสังคมต่างๆความกล้าหาญต่างๆที่เกิดที่ใจ เราไปซื้อไม่ได้ เราไปไหว้วานให้คนอื่นมอบให้ก็ไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่จะปลูกฝังเราให้เข้มแข็งก็ยังไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ฝึกได้อบรม ศีลสมาธิปัญญานั่นหมายถึงเรายอมรับกับชีวิต ยอมรับกับสิ่งที่เราต้องเจริญกุศล นะเป็นลูกก็ดีเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดี เป็นทายาทต่างๆที่จะต้องปกป้อง นะหน้าที่ของตนเป็นไปในด้านสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากว่าเราได้น้อมชีวิตจากการคิดหลักสองทางนะให้เราได้น้อมเสมอว่า ความมั่นใจของชีวิตจะเป็นไปด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล หรือจะสร้างอกุศลให้ตัวเรา นะสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตเป็นเครื่องสอบเราตลอดเวลา นะถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อม ไม่ได้ระลึกสิ่งที่เป็นศีลสมาธิปัญญา ในการทำหน้าที่ของเรา เราก็จะหลุดง่าย หลุดไปสู่ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ครอบครอง จนขาดเหตุขาดผลขาดการยับยั้งชั่งใจ นะฉะนั้นสติเนี่ยที่เรา พูดจากันอยู่เป็นประจำก็เป็นเรื่อง จะต้องรู้เสมอว่าการคิดดีนั้นหมายความว่าอย่างไร การทำดีนั้นหมายความว่าอย่างไร ไม่ได้หมายถึงเราทำแสดงตนอวดผู้หนึ่งผู้ใด นะทำให้สังคมต่างๆภายนอก นะได้เห็นได้ชื่นชม แต่สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ประสงค์จะให้ นะเป็นไปทีเดียว แต่เราต้องน้อมสิ่งที่ตั้งใจของเราเสียก่อน ว่าเราจะเดินทางอย่างไรให้สังคมนั้น มีความรักกันมีความสามัคคีกัน แล้วก็จำแนกแยกแยะ ให้ถูกต้องต่อหน้าที่ นะแยกแยะให้ถูกว่าขณะนั้น <coughs> อยู่ในวัยประกอบ <coughs> สัมมาอาชีพ ด้วยอะไรนะถ้าหากว่าเราเป็นเด็กนักเรียน เราก็จะต้องมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรเรียนรู้เรื่องศีลธรรมนำหน้าเรื่องหน้าที่ที่จะกระทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ นะแล้วก็สู่การประพฤติปฏิบัติตน นั่นหมายถึงเราจะได้เห็นสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตนั้นนะจะประกอบไปด้วยการคิดดี นะก็ต้องประกอบกับการ กระทำดี และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการคิดการปรุงแต่งนั้น ก็ต้องมีการระลึกการตรวจสอบ เหมือนกัน นะถ้าหากว่าเราเผลอ คิด อกุศลอยากมีอยากเป็นอยากได้ครอบครอง โดยไม่ชอบ นะก็เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เราเผลอตัวเผลอตน ไปสู่ความ หลงไหลไปในกระแสโลก แต่กระแสโลกนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันทั้งชีวิต นะเยาว์วัยก็เรียนรู้ ท่ามกลางก็เรียนรู้ ถึงบั้นปลายชีวิตก็เรียนรู้ สรุปแล้วทั้งชีวิตก็มีการเรียนรู้ การคิดเป็นทำเป็นไม่ได้หมายถึงเรา จะเก่งกาจกว่าผู้หนึ่งผู้ใด แต่เราได้น้อมพระธรรมคำสอน นำมาหยิบยก นำมาตักเตือนพวกเราให้รู้ว่าการที่เราฝึกฝนอบรมตามพระธรรมคำสอน ก็จะเข้าใจเรื่องใจเขาใจเรานะ นั้นการที่เราเข้าใจถึงใจเขาใจเราแสดงถึงความคิด เราคิด เกิดกุศลเบื้องต้นเสียแล้ว นะเมื่อเหตุจากการคิดกุศลเบื้องต้นถึงใจเขาใจเรา จึงยอมรับกับสภาพกรรมของชีวิตแต่ละบุคคล ที่มีชีวิต หลงไหลยึดมั่นต่อเหตุภายนอก หรือหลงไหลยึดมั่นต่อสิ่งที่ตนนั้นได้มีได้เป็นได้กระทำถ้าหากว่า เราไม่ได้มีการพิจารณาธรรมจิตใจเราจะมีการ หลงไหลมีการยึดมั่นถือมั่น นะถึงเวลาจริงๆ ทุกคนก็รู้กันทั่วหน้าว่ายึดอะไรไม่ได้ แต่เหตุที่เรายึดไม่ได้แต่เราก็จะต้อง คุ้มครองหรือพัฒนาสิ่งที่ยึดไม่ได้ ให้เกิดประโยชน์สู่ลูกสู่หลานสู่ชาติ นะสู่โลกสู่ศาสนาเพื่อจะให้ สืบทอด สิ่งที่ดีงามกันต่อไป เมื่อเราคิดนะแต่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ก็การใช้ชีวิตประจำวันในการใช้ ปัจจัยสี่ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ นะพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมต่างๆที่เราได้น้อมพิจารณานะถึงวาระ ของการดำเนินชีวิตการคิดการพูดการกระทำนั้น ทำอย่างไรหรือการฝึกอย่างไร ให้แนวคิดแนวพูดแนวกระทำนั้น เป็นเส้นตรงเดียวกัน นะแต่ก็ไม่ใช่ของที่เรา อาจจะทำให้เสมอกันตามนั้นก็จริงแต่เรามีการระลึกระมัดระวัง นะฝึกสติเป็นเบื้องต้นทำให้เราเข้าใจถึงความคิด นะเสียก่อน คิดเป็นกุศลอกุศลนะอย่างไรก็ดี เราต้องมีการพิจารณาถึงความแตกแยก และสิ่งที่เป็นหน้าที่สำคัญของการเป็น นะ ผู้ตามผู้นำนั้น ต้องแยกแยะเหมือนกันผู้ตามก็ต้องยับยั้งตน นะไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง ใช้ ความถือตัวถือตนปรุงแต่ง ว่าผู้นำนั้น นะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไม่ยุติธรรมไม่พอดี เนื่องจากผู้นำนั้นจะต้องควบคุมตนเองเหมือนกัน ก็ในเรื่องหน้าที่ของตน ก็ต้องมีสติยับยั้งมีสติพิจารณา ในหน้าที่ของตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นความสำเร็จต่างๆนะความมุ่งมั่นความอดทน ความกตัญญูเหล่านี้ ความถึงเข้าใจถึงใจเขาใจเรา ก็จะได้รับความสำเร็จในชีวิตให้เกิดความสุข ด้วยปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เนี่ยทุกคนเนี่ย ก็ใช้ชีวิตด้วยปัจจัยสี่กันทั่วหน้า นะแต่สิ่งที่เราจะต้องเติมไปด้วยนำหน้าไปด้วย ก็เรื่องศีลธรรมนะ พอเรามีศีลธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรา อยู่ยาก แต่เราจะอยู่กับสิ่งที่เป็นทั้ง นะอกุศลกรรมและกุศลกรรมนั้น ด้วยความระมัดระวังเห็นไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเราทั้งหลายที่ได้ฝึกได้ฟังธรรม ได้แก้ไขตนนั้นจะไม่กล่าวร้ายกล่าวโทษ บิดามารดา นะปู่ย่าตายาย หรือบุคคลซึ่งใช้ชีวิตสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิก็ตาม กรรมของแต่ละบุคคลนั้นถ้าเราน้อมหลักพระธรรมคำสอน เราจะเชื่อผลของกรรมนะถ้าหากว่า ผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ได้ดังใจสิ่งที่เราเห็น ไม่ได้ยังใจสิ่งที่เราได้ยิน ไม่ได้ใจสิ่งที่เรามีความรู้สึก เราก็อย่าไปปรุงแต่งนะซึ่งเราไม่อยากรู้เรื่องกรรมของบุคคลอื่น เราไม่ได้น้อมกรรมบุคคลอื่นนั้น เข้ามาสู่ให้เราต้องแก้ไขประการใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ตักเตือนตัวเราเสมอเรื่อง คิดให้ได้ ทำให้ได้ และจะเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จในชีวิต แนวทางหนึ่งทางใด นะถ้าหากว่าเรารักเส้นทางแห่งมิจฉาทิฏฐิ เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าจะต้องเดินทาง ไปสู่ความทุกข์ความเวทนาในบั้นปลาย นะเนื่องจากเราไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมจิตใจของเรา นะให้มีความเมตตามีความกตัญญู และมีการระลึกถึงใจเขาใจเรา ไม่ได้หมายถึงเราพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริง แต่เราจะพูดสิ่งที่มีประสบการณ์ได้เห็นมา ตลอดที่ใช้ชีวิตสู่บั้นปลายอย่างนี้ แต่ก็เช่นกันถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตเส้นทางแห่งสัมมาทิฏฐินั้น ก็จะได้เห็นความเบิกบาน มีกัลยาณมิตรมีความรู้สึก นะไม่ต้องลังเลสงสัย <coughs> นะและก็กล้าหาญ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ